ลูกกอก
ครับ อันนี้กับเป็นคนจิตใจดีมากนะครับ น้องข้าวทิพย์นะครับ ที่เป็นเลี้ยงแมวก็ได้ลูกกอกแมวมานะครับ เป็นไงไปเจอตอนนั้นเป็นยังไงครับ
จ้ะ
เจอลูกกอกเพิ่นเฮ็ดจังไดอยู่ตอนนั้น
เพิ่นนั่นคลอดได้อยู่หน้าตู้
บอกครับ
จ้ะ ก็ย้ายไว้นำหน้าประตูห้อง
บ่มีเขา
น้องข้าวทิพย์ก็บ่ได้เก็บเลยตอนนั้น บ่
อันตอนนั้นนะที่พวกหัวมันเป็นลูกกอกนี่เลยทายายออกไป เอา
อ๋อก็รอยาย แต่ว่าเพิ่นก็บ่ทำลายเนาะ
บ่
ยายก็ไปเอาตอนเย็นๆเนาะ นี่ครับก็เป็นคนมีโชคมีบุญมีดวงนะครับ น้องข้าวทิพย์นะครับ เป็นผู้เลี้ยงแมวก็ได้ลูกกอกแมวนะครับ
บอกไม่เลย
ผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอโชคดีด้วยครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บุญธรรมนำโชคนะครับ วันนี้ก็มาพอแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับ ในวันศุกร์ที่ 24 มกราคม 2568 นะครับ สำหรับ FC หลายๆท่านนะครับ ให้มาตามนะครับ ตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภของลูกกอกแมวของคุณป้ารำนะครับ ตอนนี้ป้ารำเพิ่นก็กำลังจัดเตรียมแต่งขันห้าขอโชคลาภนะครับ ท่านใดนะครับที่จะบูชานะครับลูกกอกแมวของคุณป้ารำนะครับกระทักทายทางแอดมินมาได้ด้วยครับเด้อ 0646310528 นะครับ หรือว่าจะเป็นไลน์นะครับ บุญธรรมนำโชคนะครับ ท่านใดนะครับที่สนใจอยากบูชาลูกกอกแมวนะครับ กระทักมาได้ด้วยครับเด้อ สำหรับวันนี้นะครับ จะมาขอตำลาวนะครับตำลาววันนี้นะครับ กับลูกกอกแมวของคุณปารำนะครับ เดี๋ยวมารอติดตามน้ำกันนะครับ ว่าเพิ่นจะเขียนให้ตัวใดนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภนะครับ
ว้าย6 เดือนมันก็ออกเดือนหนึ่ง คันอันนั้นจังว่ามันสิออกบุญอีกเดียวนี่
คุณป้านะครับกำลังจัดเตรียมนะครับ แต่งขันห้านะครับ ขอนะครับ
เออ
ผู้ใดเข้ามากับสาธุด้วยครับเด้อขอโชคดีมีโชคลาภวันนี้นะครับ ไปตำลาวนะครับ วันศุกร์ที่
โอ้วันศุกร์
24 มกราคม 2568 นะครับ
หัวอาหารเบิดแล้วรถมื้อคืนนี่เราเอาหยังเกลือก็บ่กินสิได้เอาอันนั้นเมื่อให้
นะครับ ลูกค้าเพิ่นก็ว่ามาแต่เช้านะครับ แสดงว่าลูกกอกแมวควักมาว่าซั่น
หลายเด้อ
ครับ
สิออกบ่เห็นอันนี้เนาะ
บ่เห็นนี่ครับ
เดี๋ยวไปลำทำพิธีขอนะครับ ผู้ใดเข้ามากับสาธุเอานะครับ ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ วันนี้นะครับ ไปตำลาวด้วยกันนะครับ
โอ้ยเข้ามาผิดทางเนาะ ทางที่แม่ทางขวาง ดอกไม้งามงามมื้อนี้ก็ได้
ครับ ก็ขอมีโชคมีลาภเนาะป่าเนาะ เอาไปตำลาววะป่ามันนี่
ตำลาวตำลาวมื้อนี้
ตำลาวในวันศุกร์นะครับ
เมื่อวานนี่โอ้ยเขาซื้อลอตเตอรี่
ครับ
หน้ามาแต่กรุงเทพนั่น เราเอาชุดใหญ่เลย
ครับ
เราว่าจุดใดตัวใด เราว่า 772เออ 772
772 ครับ สำหรับรัฐบาลไทยนะครับ ที่ปลาลำขอกับลูกกอกแมวนะครับก็ขอเพิ่นเด้อครับเราจะขอครั้งเดียวนะครับสำหรับรัฐบาลไทยนะครับ เพิ่นก็จุดให้เป็นตัวเลข772นะครับ เดี๋ยวปลาลำนะครับเพิ่นจุดถูกขอให้ไปตำลาววันนี้นะครับ
ตำลาวเด้อออกตัวตรงเด้อ เพิ่นว่า แม่ไอเซียนมาหาเจ้าเพิ่นว่า
ครับ เพราะว่าอยากถ่ายรูปส่งไปให้เพิ่นไหมเพิ่นอยาก
อืม
สนใจอยากบูชาไหมครับ เพิ่นว่าไปถ่ายรูปมาให้ชัดๆแน่เพิ่นว่าเดี๋ยวจะเลือกได้ยี่บ่ผมก็เลยว่าอยากได้ตัวใดให้เลือกเอาเลยใช่ไหมครับ เพิ่นโทรมาหาป่าอยู่ป่าบ่รับสาย
โอ้ยอย่าแม่นเบอร์นั่นอยู่อันนี้ ข้อยบ่ได้ยิน
ผมว่าป่าติดไอ้ประชุมเพลิงอยู่ ไป
แม่น
วัดป่าบ้านคำมวย
แม่นแม่นข้อยเห็นอยู่เบอร์หนึ่ง
ไปประชุมเพลิงเมื่อวานนะครับ ก็ประชุมเพลิงหลวงพ่อรวยนะครับ ที่วัดป่าบ้านคำมวยนะครับ ก็ขอให้หลวงตาไปสู่สุคติไปสู่สวงสวรรค์เด้อหลวงตาเด้อ หลวงพ่อรวยนะครับ เมื่อวานนะครับ
พ่อรอน
ฉายาเพิ่นให้อันนั้นครับ
โอ
เป็นหลวงพ่อร้วย
โอ
เหรียญเพิ่นก็เฮ็ดหลวงพ่อรวยเด้อป่า
้ โอ
เพิ่นเฮ็ด้ มีเหรียญ รุ่นเดียวรุ่นแรกของหลวงพ่อรวยนะครับ ผู้ใดสนใจก็ทักทายมาเด้อครับ เด้อเพราะว่าหลวงพ่อรวย ทำรุ่นเดียวนะครับ ท่านก็มรณภาพไปนะครับ
โอ้ เล่าให้ข่อยแม่นแม่นแม่นเล่าให้ข่อยอยู่
ครับ เพิ่นเฮ็ดงามงามนะครับเหรียญของหลวงพ่อรวยนะครับ ผู้ใดเข้ามากสาธุด้วยครับเด้อลูกกอกแมวนะครับ กับคุณป้ารำนะครับ ป้ารำจะพาไปตำลาวเย็นนี้นะครับ วันศุกร์ที่ 24 มกราคมนะครับ พอละปะซ้ำมันละ พอละปะซ้ำมันละ
งามเด้อนะต้น
งามนะครับเนาะ
เลือกเอาเลย
ให้เลือกเอานะครับ ปลาลำจะ
บัดนี้บ่ปล่อยเลยบัดนี้ปล่อยแต่ลกบัดนี้
ครับ ตัวสุดท้ายนะครับครับ
ลกเหลือตัวเดียว
เพราะว่าป้าเพิ่นกะจะไว้บูชานะครับ
ไว้ผู้ซ่าขาขายนี่แหละ
ครับ ลูกสาวเพิ่นกะห้ามปล่อยอีกเด้อว่าซั่นเป็นตัวสุดท้ายนะครับ ลูกกอกแมวตัวสุดท้ายของคุณป้ารำนะครับ
มันยานบ่ได้นี่แหล้วเนาะมันบ่มีได้ทุกข่อยก็ยังบ่ได้เลี้ยงมานี่แต่ดนๆล่ะ
ครับ <laughs> ครับ มัน
นักก็ได้ฟุกซื่อๆเด้นี่อีน้องมันมีบุญเนาะ
ครับ ถือว่าคนมีบุญเนาะครับเนาะ
คนมีบุญเด้อเขาทิพย์นั่น
ลูกสาวของน้องเหมียวอ่ะ
แม่น
อืม
ฉันมันก็บ่มีผู้อุปถัมภ์ค้ำสู้มันแต่น้อย
ครับ ครับ
มีผู้ใหญ่ใจดีเด้อัน อุปถัมภ์มันเรียนอยู่ผู้แม่นี่
ครับ
สันซ้ำสุข่อยโอ้ยสิกล้าซื้อบ่เจ้าว่า iPad iPhone มาละมีแต่เครื่องละ30,000พุ่น
ครับ
iPhone ก็30,000 iPad ก็
ถือว่าเป็นคนมีบุญอยู่นะป่าเนาะ
โอ้ยมันมีบุญเอาสันซึกมันก็บ่ได้อันนั้นแหล้วเนาะ
บ่ได้น้องแมวดูกอกแมวอะติ
บ่แล้วมันฉันว่าสันมันก็บ่ได้อันเป็นซื้อเขาทิพย์แล้วเนาะก็โตมือกวนเขาทิพย์ได้มันน่ะ
<laughs> อืมลูกกอกนี่วะครับ
บ่แล้วอันเขาทิพย์น่ะ
อ๋อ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 
ก็โตมือกวนเขาทิพย์4 โมงเช้าซ้ำซุเฮาลงกวนเลยว่ะ
ครับเพิ่
เขาท่วมกำลังเตรียม
นก็คลอดเลย
เพิ่นก็คลอดอยู่คำม่วงสุข่อยก็ปะหนีไปสุข่อยแห่มาแหละ
อ๋อครับอืม ครับ
เขาท่วมกำลังสิกวนน่ะนะ เขาก็เตรียมของลง
แสดงว่าเป็นคนมีบุญอยู่นะครับเนาะ
เออสันมันก็บ่ซื้อเขาทิพย์แหล้วเนาะ
อืม
แล้วก็เป็นคนจิตใจอัน คันเห็นคนอันบ่มีอยู่มีกินเจ้าของบ่มีแบ่งเลยเดะ ไอ้เซียน
เอาให้เลยแม่นบ่ทำบุญไปเลย
เออ เอาซื้อให้เขากินนี่แหล้วเออซื้อให้เขากินเห็นเขานั่งแบบเฮาไปโรงเรียนจั่งซี้เนาะ
แบ่งปันไปเลยอืมครับ
เขาก็ซื้อหั้นซื้อนี้กิน
น้องข้าวทิพย์ที่ว่า
อืม
อืมมื้อกวนข้าวทิพย์เพิ่นก็คลอดมา
แม่น
เป็นคนมีโชค
เราเป็นคนมีบุญวาสนา
ครับ
แต่ผู้ใดถืกหายนะผู้นั้นหลายเติบ เอาหมู่อันเฮ็ดกะจิกกะแจกใส่เขามาหามันหมดแล้วนะ
ครับ
เด็กน้อยซุมเด็กน้อย มันบ่หายบ่ยากเขาดอก
อืมเพิ่นเลี้ยงมา
มันเลี้ยงอันนี้ก็ได้
อืมครับครับ ถึงว่าเพิ่นมีบุญนะครับอ่ะ
อืม
มาล่อรุ่นตัวแรกนะครับ จะเป็นตัวไหนนะครับ
ย่านสองอยู่หน่อยเซียน
นะ สาธุเด้อขอให้มีโชคเด้อตอนเย็นนะครับไปตำลาววันนี้นะครับ สามปะว่า <laughs>
โอ้ยก็ว่าตั้งไปสวยอุบาทตอนยามมื้อเช้าเขาเจ้าอันนั้น เลขฟ้าโลงเขาก็เพิ่นได้นำเขาอยู่บ่
บ่ครับ ตัวใดครับ จำได้บ่
เลขฟ้าโลง จักตัวใดบ่135บ่
135
ว่าจะได้
ของ ฝาโลงของหลวงพ่อรวย
แม่น
ครับ
เห็นแต่หน้าเอามาให้เบิ่งว่าอันตัวสุดท้ายนี่ตัวหยังตัวว่าเราว่า
เพิ่นทายมาให้เบิ่งบ่
แม่นเราทายเอา เราก็เป็นเจ้าภาพเด้ล่ะมื้อวานนี่
ครับ ผมก็ เอาน้ำดื่มซื้อน้ำดื่มให้หลวงพ่ออยู่500กับปัจจัย500นะครับก็มาบริจาคให้กำนันอีก100นะครับ
อืม อืม
ก็ทำบุญ ไปกับเพิ่น1,100ซื้อน้ำดื่มไปถวายเพิ่น
อืม
500ปัจจัยอีก500ผมมันไปมอบให้เพิ่น
หน้าเรานิ่งมาแต่พู้นแหล้วเราของเขามาเฮ็ดวังหยาหั้นเนาะ
ครับ
วัง เห็นบ่ต้นไม้ที่เขาเอามาถวายน่ะต้นคูนน่ะ งามบ่อยู่ข้างคนละฝั่งน่ะแหมตอนเราสิย่างเข้าไปอั่น ไหว้เพิ่นน่ะ
ผมเข้าไปอยู่ที่ผมมันบอกเขาเพราะว่าคนหลายผมก็เลยถอยออกมา
เห็นแต่
เมื่อวานมันก็ไปอยู่
เห็นแต่ตั้งอัน
ครับ
ตั้งอยู่ในหั้น สองเด้อบ่แม่นสามเด้อ
สองบ่ปะ
อืม เห็นชัดเจนอีหลีก็ยังว่า
มันต้องเขียนในสัตว์เลยนะ
ให้ถูกแหน่โถนั่นยาย
FC ท่านใดนะครับที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะครับกสาธุด้วยครับเด้อลูกกอกแมวของคุณปรำนะครับ ตัวแรกน่าจะเป็นเลข2นะครับ
ใช่มันได้เบิดเพิ่งลกนะเออ งามอีหลีเด้เบิ่งนี่มึงเราควักเอาพุ่น
เนาะ
ย้านเราเอาตัวนี้
จนมือเป็นยัง
อืม
อ่ะให้เลือกเอานะครับเพิ่นจะเอาตัวใดนะครับ สำหรับตัวเลขตัวแรกนะครับลูกกอกแมวของคุณปรำนะครับเป็นเลข2นะครับ2เนาะป่านเนาะชัดเจนเนาะ
อืม สอง
ครับ เดี๋ยวมารอลุ้นตัวที่2นะครับตัวที่2และตัวที่3นะครับ ผู้ใดเข้ามากับสาธุเด้อครับเด้อขอโชคดีมีโชคลาภนะครับเย็นนี้ไปตำลาวนะครับ
ชุมแพน่ะเก็บอยู่ครับ เป็นพื้นที่เจ้าของ
มารอลุ้นตัวที่2นะครับลูกกอกแมวนะครับเพิ่นจะเขียนให้ตัวใดนะครับ ตัวแรกนะครับเขียนให้แล้วนะครับเป็นเลข2นะครับ สาธุเด้อครับเด้อขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ ตัวแรกเขียนให้ชัดเจนมากนะครับเป็นเลข2นะครับ ตัวที่2จะได้ตัวไหนนะครับ เอาชัดๆเด้อลูกเด้อ ขอให้ FC เพิ่นเขามาเบิ่งในคลิปนี้นะครับก็ขอให้เพิ่นโชคดีมีโชคลาภเด้อลูกเด้อเป็นลูกกอกแมวของคุณป้าลำนะครับ จะปล่อยตัวสุดท้ายนะครับเพราะว่าป้าลำมันจะเก็บไว้ตัวหนึ่งนะครับ ก็ให้เลือกเอานะครับ ฝั่งซ้ายหรือว่าฝั่งขวานะครับ ท่านใดที่จะบูชานะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นตัวที่2นะครับ
หนึ่ง ประชาทัณฑ์กับซิบมี ตำรวจกับซิบเก็บทิ้ง โอ้กันไม่กันค้อนคนใจให้ จุดทูบลงมือเลยเด้อครับ แต่ ว่าเวลากันว่าถือได้ถือได้ครับ โดยเฉพาะอันจังหวะอันโดนซองคาทิพ คือถือผู้ใดเนี่ยแต่เจ้า
ตัวที่2นะครับเขียนให้ชัดเจนเหมือนกันนะครับเป็นเลข0นะครับ20นะครับ สาธุอเดอร์ครับเด้อขอให้โชคดีมีโชคลาภตำลาววันนี้นะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นตัวที่3นะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นตัวที่3นะครับ ตัวแรกนะครับชัดเจนมากนะครับเลข2นะครับตัวที่2เป็นเลข0นะครับ สาธุเด้อคอยแตก3ตัวเด้อไปตำเล่ามือนี้นะครับ
โอ้ย โอ้โหเน่นพ่อ
ชัดบ่ ชัดยังครับ ชัดแล้วนะครับตัวที่3นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับผู้ใดเข้ามาก็ขอโชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อกับลูกกอกแมวของคุณป้ารำนะครับตัวที่3เขียนให้ชัดเจนแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนะครับตัวที่3นะครับ ตัวแรกนะครับเป็นเลข2นะครับตัวที่2เป็นเลข0นะครับ ตัวที่3เป็นเลข5ชัดเจนนะครับ ผู้ใดเข้ามากับสาธุเด้อครับเด้อขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ กอย่าลืมตัดวินวิน2ตัวด้วยครับเด้อ2002 5005และ2552นะครับ เป็นตัวเลขแนวทางของลูกกอกแมวนะครับ งามบ่ป้า
งาม
งามนะครับเนาะ
จ้ะจ้า
สาธุเอาเด้อครับเด้อ
สาธุ
ขอให้โชคๆมันๆนะครับ เย็นนี้นะครับ
จ้า
ไปตำลาวกับลูกกอกแมวของคุณป้ารำนะครับ
ใช่
ครับ ชัดเจนนะครับ 205 502 นะครับ
205 205
ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อขอให้โชคๆมันๆนะครับตำลาวกับลูกกอกแมวของคุณปรำนะครับ เย็นนี้นะครับ เย็นนี้รวยนะครับ